ถ้าปล่อยให้อารมณ์นำพา ชีวิตก็จะลำบากอีกยาวไกล
มาอีกแล้วครับ เมื่อเราปล่อยให้ ความอยากครอบงำภายในชั่วครู่นิดเดียวนะครับ ผมไปเจอมาตอนที่ Nike ลดราคาครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นั่นคือรองเท้าเทรลนะครับ ผมยังไม่มีรองเท้าเทรลเลย แล้วก็ยังไม่เคยไป ลองวิ่งเทรลมาก่อนเลยนะครับ เคยไปแหละทักทีหนึ่งตอนไป วิ่งเทรลที่เขาใหญ่เมื่อนานมากๆนะครับ 10 โลนะครับ ก็เป็นการไปวิ่งเหมือนช่วยโปรโมทอย่างเงี้ยนะฮะ แต่อันเนี้ยหลังจากหมดหน้ามรสุมมาราธอนมาแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่ความว่างอย่างเราเนี่ยอยากจะไปลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ก็บังเอิญได้ไปเจอเจ้าคู่นี้นะฮะ เป็นรองเท้าเทรลของ Nike นะครับ นั่นก็คือรุ่นเป็น Nike Zoom X นะครับ Zegama โอ้โห อ่านมองไม่เห็น เป็น Nike Zoom X Zekama Trail 2 นะครับ ก็ณตอนนั้นเนี่ยความหน้ามืดตามัวก็เห็นของ Nike แล้วก็กำลังแบบว่าช่วงนี้กำลังบ้ารองเท้า Nike อยู่นะ มีหลายคู่เลย ก็เลยไหนๆจะมีแล้วก็เอามันครบทุกรุ่นเท่าที่ทำได้ครับ แล้วก็สัมผัสมันนะรู้สึกดีมากนะครับ ผมชอบตรงนี้ ตรงแบบ มี detail การ ป้องกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นการออกแบบมาเพื่อป้องกันการขูดขีดของถุง ของตัวเชือกด้านข้างทำให้ฉีกขาดตอนวิ่ง นี่ก็คิดเอาเองล้วนๆนะนั่งมโน แต่ว่ามันเป็น layer ที่ สวยดีครับ นี่อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ก็โดยรวมรองเท้าเนี่ย ไม่ได้เป็นรองเท้าแบบว่าน้ำหนักเบาอย่างที่ สมัยนิยมนี้นะครับ ก็มีน้ำหนักพอประมาณ แต่มันอาจจะเป็นเทรลด้วยนะ ผมก็ไม่เคยถือ รองเท้าเทรลซะด้วย แต่ชอบอันนี้เพราะว่ามันมีความแบบ detail เป็น layer เป็นชั้นๆนะครับ สัมผัสก็ใช้ได้เลย ลองไปดูนะครับ อาจจะมีลดราคาอยู่ก็ได้ฮะตอนนี้ แม้ว่าตอนนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือ Nike ยังไม่ได้หันมาเล่นเรื่องเทรลมากในเมืองไทยเนาะยังไม่เห็นเป้น้ำก็ยังไม่มีเลย แต่ว่าผมก็อยากมาลองก่อนและด้วยความที่ลดราคา 50% นะครับ จากราคา 6,600 เหลือ 3,300 ก็เลยหน้ามืดตามัวซื้อมานะครับ ตรงนี้เป็น Zoom X เนาะตรงนี้ ผมด้านหน้าเป็นอะไรอ่ะ คือ Zoom X เนี่ยมาครึ่งเดียวด้วยนะ ตรงนี้ แล้วที่เหลือมันคืออะไร ไม่รู้ไม่มีบอกแต่ว่าไม่เป็นไร มันเป็นคู่ซ้อมเพื่อไปดูซิว่าเราจะเหมาะสมกับสายเทรลไหมฮะ ที่ชอบอีกอย่างนะครับ ก็คือพื้นตรงนี้นะครับ พื้นข้างล่างเนี่ยเป็นของ Vibram นะซึ่งขึ้นชื่อด้านยึดเกาะและก็คงทนมากแน่ๆนะครับ แกะเลยดีกว่า โชะโอเค ความ detail ผมว่ามัน ก็สวยดีนะทำไม Nike ไม่ทำออกมาเยอะๆก็ไม่รู้นะครับ สัมผัสดีตรงนี้มีความแบบยางแบบว่าเขาเรียกอะไรสัมผัสเดินหนืดหน่อยอะ ใช้ได้ ดีไซน์ก็สวยดีนะ สีเหลืองซะด้วย ผมก็ซื้อมาที่ไซส์ใหญ่กว่าปกติครึ่งหนึ่ง เพราะว่าได้ข่าวว่าวิ่ง trail เนี่ยน่าจะต้องเผื่อไซส์กันเวลาลงเขาจะไม่กระแทกนะ อันนี้ถือว่าเป็นมือใหม่แกะกล่องพร้อมรองเท้าเลยครับผม และด้วยความที่หน้ามืดตามัวซื้อมาแล้วเนี่ย มันทำให้หน้ามืดตามัวต่อมาอีก2แบบ นั่นก็คือ ลังกาหลวง 17-18 มกรานะครับ ไปจองงานวิ่งเทรล ที่มีมายาวนานของเมืองไทยนะครับ ผมก็เห็นปุ๊บก็เอาเลย เพราะว่าอยากไปแล้วอ่ะ มันได้ของมาแล้วนะมันก็ต้องไปหาที่ลงให้ได้นะฮะ ก็ลังกาหลวงดอยมดเหนือสักอย่างเนี่ยครับ ก็ไปจองนะครับ รุ่น 20 โล เลยพอคิดว่าขาเราน่าจะแข็งแรงแหละเราผ่าน 42 มาหลายสนามและ 21 นี่ก็วิ่งเป็นว่าเล่นนะพื้นราบปลอนะพื้นราบ ก็ไปลองดู ยังไงเขามีเวลาให้เยอะแล้วก็วิ่งวิ่งเดินเดินเพื่อเก็บบรรยากาศเอานะครับ หลังจากนั้นไม่นานก็ถ่ายฟีดไปก็เจออีก Ultra Trail สวรรณาครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ไปเห็นเทรลหน้าวิ่งอีกแล้วครับ ของเขาค้อที่จัดมานานหลายเป็น10 ปีเช่นกันนะครับ ก็คิดว่าเอ้ย มกราเนี่ยผ่านมาแล้ว ก็เลยลงระยะ 42 42 เทรล โอเค แชมป์ว่าง จัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ โดนไป 2,000 บาท และ อันนี้อีกโดนไปอีกหนึ่งครับ จัดไป2เรียบร้อยนะฮะ เหตุเกิดเพราะสิ่งนี้ นั่นแหละครับ ก็คือความปล่อยให้อารมณ์นำพา มันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น ลองดูครับ อาจจะแบบ ปุยบุยตั้งแต่เทรลแรกเลยก็ได้ แต่ว่าของแบบนี้นะ ถ้าไม่กดจองเนี่ย มันก็จะไม่ได้ทำไม่ได้ไปสักทีนะครับ มีอะไรๆก็ซื้อก่อน ถ้าเกิดมันไม่ไหวก็ค่อยไปหาทางปล่อยบิบเอานะฮะ โอเคครับ และผมจะพยายามทำคอนเทนต์มาฝากกัน หรือถ้าใครไปวิ่งงานแบบนี้ก็ทักทายกันมานะครับผม